สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร ในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวม เอ่อ ในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในวันจันทร์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วคุณรู้สึกว่าเอ่อคลิปนี้ถ้าไม่ตรงกับคุณก็เอ่อให้คุณ เอ่อกด subscribe แล้วก็เซฟวิดีโอนี้ไว้เผื่อว่าคราวหน้าผู้จัดลงคลิปวิดีโอใหม่คุณก็จะได้เห็นเพราะว่า บางครั้งเอ่อถ้าคุณไม่มีปัญหาอะไรไพ่ก็จะไม่พูดถึงคุณคนที่มีความสุขดีเนี่ยไพ่ก็จะไม่เตือนหรือว่าไม่มีอะไรที่จะต้องให้คุณระวังตัวฉะนั้นก็ เอ่อคนที่เกิดในวันจันทร์ เอ่อ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย คุณมีสิ่งที่จะต้องระวังในเรื่องการงานรวมทั้งเอ่อความสัมพันธ์แล้วก็คู่ครองของคุณ เอ่อไพ่เอ่อชุดนี้เนี่ยจะบ่งบอกถึง ความคิดความรู้สึกของคนใกล้ตัวของคุณ ได้เป็นอย่างดี เอ่อ โอเคเราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของ การงานกันก่อน ช่วงเวลานี้เนี่ยเอ่อเป็นช่วงที่ เจ้าชะตากำลังคิดที่จะออกไปหางานคิดถึงเรื่องการเอ่อ เริ่มต้นชีวิตใหม่หรือว่า คิด เอ่อที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่านั่นเป็นพลังงานของไพ่ สามเหรียญแล้วก็ไพ่ The Fool เอ่อเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาอาจจะแบบอยู่กับที่มานานนะไม่ว่าคุณอาจจะ ไม่มีความสุขกับงานที่ทำหรืออาจเป็นไปได้ว่าตั้งแต่โควิดเนี่ยคุณอาจจะไม่ ไม่มีงานทำเข้ามาที่ว่าเป็นเรื่องเป็นราวอะนะเพราะอันนั้นก็คือพลังงานของไพ่ แปดดาบที่บ่งบอกว่า คุณพยายามที่จะผลักดันให้ตัวเองออกจากตรงจุดนี้เนี่ยมองหาการเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมนั่นก็คือเอ่อ The Fool แล้วก็ไพ่สามเหรียญแล้วสิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณเอ่อต้องการที่จะเอ่อ ทำเพื่อครอบครัวนะเพื่อส่วนรวม ทีนี้เอ่อ มันก็มีแหละที่ว่าการงานที่ว่าติดต่อเข้ามาเป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือเหรียญ แต่ว่ามีบางสิ่งที่เอ่อไพ่ต้องการย้ำเตือนกับคุณ เพราะว่าเอ่อไพ่ที่อยู่โดยรอบ อีกเอ่อ สามสี่ใบเนี่ยนะก็คือไพ่สิบดาบ แล้วก็ ไพ่ The Devil บวกกับไพ่ The Hierophant ซึ่งเป็นไพ่ พระสังฆราช จริงๆแล้วเนี่ยไพ่พระสังฆราชเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ดี แต่ว่าถ้าเกิด มันมีไพ่ที่เป็นพลังงานในด้านลบ ล้อมรอบเนี่ยฉะนั้นเนี่ยผู้จัดก็จะต้องเอ่ออยากจะเตือนให้คุณถึง ให้คุณเห็นนะนะถึงใน ด้านดีและด้านเสียกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องการงานการที่ว่า คุณจะไปร่วมทำงานกับใครหรือว่าใครเขาชักชวนให้คุณไปทำงานกับเขาไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานเป็นลูกจ้างหรือว่า เกิดกรณีบางคนเนี่ย ถึงขั้นขนาดชวนคุณไปลงทุนร่วมหุ้นอะไรร่วมกับเขาอะนะ ก็อยากจะเตือนให้คุณต้องระวังเพราะว่าไพ่ The Hierophant เนี่ยนะ ก็เอ่อเป็นสิ่งที่ บอกให้คุณรู้ว่า คุณจะต้องเอ่อตรวจสอบ คนคนนั้นให้ดีคนที่คุณเนี่ยจะมาร่วมงานด้วยนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าเอ่อ สถานที่นั้นๆน่ะที่คุณจะไปทำเนี่ยว่า เออมันเป็นยังไงเขาปกครองลูกน้องยุติธรรมไหมกฎระเบียบ ค่าแรงอะไรอย่างเงี้ยมันมันคุ้มค่าหรือเปล่า เพราะบวกกับพลังงานของไพ่อัศวินถือเหรียญ เขาอยากให้คุณเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนที่คุณคิดโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปเอ่อทำงานที่นั่น อย่างเช่นเอ่อเจ้าของร้านอะไรพวกนี้นะถ้าเป็นไปได้คุณสืบ ดูก็ได้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนแบบไหนเขี้ยวหรือเปล่าถ้าเกิดว่า business เขาดีจริงอ่ะทำไมคนเข้าเข้าออกออกเยอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไพ่เก้าเหรียญนะก็เป็นพลังงานของ เอ่อคนที่ สร้างภาพ โอเคอ่ะดูภายนอกเขาก็เอ่อประสบความสำเร็จอะนะ อย่างเช่นถ้าเป็นร้านหรือเป็นบริษัทก็ดูค่อนข้างเหมือนมั่นคงอ่ะมีหน้ามีตา แต่ว่าพอมาขึ้นคู่กับไพ่สิบดาบแล้วก็ไพ่ The Hierophant ก็หมายความว่าเอ่อ เบื้องบนเนี่ย หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการที่จะ เตือนสติคุณว่าอย่าให้มองคนแค่ภายนอกนะกรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณไปทำงานในที่นั้นๆอะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณโยกย้ายไปคุณก็จะได้ คิดตัดสินใจอีกทีว่ามันคุ้มหรือเปล่า ส่วนการลงทุนก็เหมือนกันถ้าใครเข้ามาชักชวนคุณให้ไปร่วมหุ้นลงทุนก็ ให้ ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าไพ่อะที่ออกมาเนี่ย มันไม่สนับสนุนให้คุณน่ะไปร่วมงานหรือว่าตัดสินใจทำอะไรร่วมกับใครในในตอนนี้ คือมันก็อาจจะได้ผลประโยชน์แต่ว่า ในเวลาเดียวกันคุณก็จะเจอปัญหา หลายอย่างอะ จากที่ว่าเวลาคุยกัน เอ่อตอนที่ชักชวนคุณเนี่ยก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งแต่ในความเป็นจริงแล้วการปฏิบัติต่อกันเนี่ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยหน้ามือเป็นหลังมือคุณจะต้องเจออะไรเยอะแยะน่ะนั่นก็คือไพ่ The Outcome ของ ของไพ่ชุดนี้นั่นก็คือไพ่สิบดาบ นั่นน่ะคือสิ่งที่คุณจะต้องเจอกรณีว่าถ้าคุณได้ ตัดสินใจไปแล้วนะไปร่วมงานหรือว่าทำงานที่นี่ ร่วมงานกับใครบางคนก็แล้วแต่เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่ เอ่อคุณจะพาตัวเองเนี่ย เข้าไปพบกับ เอ่อปัญหา ก็เป็นเอ่อไพ่แปดดาบ ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณตกกระไดพลอยโจรไปแล้วเนี่ยนะเหมือนกับว่าคุณก็ต้องแบบว่า มองข้ามไอ้ปัญหาพวกนี้ไปอ่ะเพื่อให้ เอ่อความสัมพันธ์อันนี้อยู่รอดหรือว่าคุณต้องการที่ จะอยู่รอดณที่ตรงนั้นนะนะเพราะไหนๆมันก็โยกย้ายไปแล้วแต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ตรวจสอบนิดนึง ทีนี้เนี่ยพอถ้าเกิดว่าคุณได้เข้าไปร่วมงานในที่ทำงานนี้ ไพ่ The Devil เนี่ย ถ้ามาขึ้นคู่กับไพ่แปดดาบ แล้วก็ไพ่สองเหรียญก็หมายถึงสถานการณ์ที่ คุณจะไม่มีความสุขในที่ทำงานเลย พอคุณเข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะหาทางออกเลย เพราะว่าเอ่อ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วน นะเพื่อนร่วมงานหรือบริษัทห้างร้านที่คุณไปทำเนี่ย เอ่อพอไปพอคุณได้รู้จริงๆเนี่ยนะได้เข้าไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยกฎระเบียบอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่จะเอาเปรียบแล้วก็เห็นแก่ตัวแล้วก็ประมาณว่า เหมือนกดขี่อ่ะ เอ่อ คือใช้แรงงานเกินเหตุอะไรเงี้ยค่าแรงน้อยหรือไม่งั้นบางทีเขาก็ตัดคนแล้วก็ให้เราเนี่ยทำงานจนแบบว่าโอ้โหเยอะเลยอ่ะเกินคุ้มจนคุณเหมือนเป็นทาสเลยอ่ะ The Devil เนี่ยเหมือนคุณเป็น slave ไปเลย แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อกลายเป็นว่าคุณก็ต้องเอ่อ stuck อยู่ตรงนั้นน่ะติดอยู่ตรงนั้น ทีนี้ ไพ่สองเหรียญก็หมายความว่า คุณก็พยายามที่จะอ่าเก็บเงินเก็บทองอ่าอยู่ตรงนี้ประคองไปเพื่อความอยู่รอดกรณีว่าถ้าคุณตัดสินใจไปแล้ว แต่อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในเรื่องการงาน นะเพราะว่าเข้าใจแหละว่าตอนนี้ทุกคนน่ะก็ต้องอยากที่จะดิ้นรนเพื่อปากท้องนะเพื่ออนาคต บางทีอ่ะถ้าเราไม่ได้ไปลองอ่ะเราก็ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณ มาดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนคุณได้เห็นคำทำนายนี้ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ว่าเข้ามาโดยที่ว่าคุณไม่ต้องโยกย้ายอะไรที่คุณรู้ชัวร์ๆว่า โอเค เอ่อคนพวกนี้ ไว้ใจได้นะ ไม่เอาเปรียบอะไรพวกนี้เป็นพวก คนจิตใจดีอ่ะไม่ข่มเหงคนอะไรพวกนี้นะคุณก็จะได้เลือกตรงนี้ถ้าเกิดว่าค่าแรงมันอาจจะน้อยลงหน่อยแต่มันใกล้บ้านคุณก็ไม่จำเป็นต้องโยกย้ายไปที่ไหน อันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งทางเลือกถ้าว่าคุณ ได้ดูคลิปวิดีโอนี้คุณก็จะได้ตัดสินใจได้อันนี้กรณีในเรื่องการงาน ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีแรกก็คือ เอ่อไม่รู้ว่าตัวของเจ้าชะตาหรือว่า ตัวของคู่ของคุณเนี่ยนะ เอ่อกำลังที่จะมองหาทางออกทางไป จากความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะ เอ่อเริ่มต้นที่จะแบบคบหาติดต่อใครละการที่เขาออกไป ข้างนอกอะนะ เขาเริ่มที่จะเอ่อพยายามหา connection connection ในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องงานด้วยและในเวลาเดียวกันน่ะ มันมีสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาต้องการที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ อันนี้ เราก็ไม่แน่ใจว่า อาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งอะที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว เอ่อเขารู้สึกว่าเขาไม่เติบโตไม่มีความก้าวหน้า แล้วก็คู่ครองของเขาเป็นประเภทพึ่งพาไม่ได้นั่นก็คือ The Fool แล้วก็ไพ่ เอ่อเก้าเหรียญ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยจริงๆ จะต้องเป็นไพ่ที่ดีให้พลังงานที่ดีให้คุณถ้าเกิดว่าใครได้ไพ่ใบนี้ แต่คุณก็ต้องดูอีกว่ามันถ้ามันมาขึ้นอยู่กับไพ่ที่เป็น พลังงานในด้านลบอย่างเงี้ยอย่างเช่นไพ่ The Devil นะไพ่สิบดาบก็หมายความว่า สถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ย ใครบางคนน่ะ ไม่สนใจในหน้าที่ไม่มีความรับผิดชอบ ในส่วนของ เอ่อฐานะที่ว่าตัวเองเป็น สามีหรือเป็นภรรยาอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะเป็นพวกแบบว่า เอ่อ ใช้ชีวิตไปวันๆน่ะไม่มีความกระตือรือร้นทำตัวเป็นเด็กนะต่อให้เป็นผู้ใหญ่แต่ก็เป็นแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาไปได้คู่ครองที่มีความรับผิดชอบ เขาก็จะแบบว่าตีตั๋วเด็กไปเลยปล่อยให้ ไอ้แฟนตัวเองให้ ให้คู่ครองของตัวเองเนี่ย หากินแล้วก็ เลี้ยงดูเขาไปเหมือนใช้ชีวิตไปวันๆและไม่ใช่แค่นั้นด้วย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นก็คือ การที่เขาไม่สนใจที่จะ เอ่อทำงานหนักเพื่อครอบครัวนะแต่ยังสอดสายด้วยตาเนี่ยสายตายังสอดสายมองหาคนนู้นคนนี้ พยายามดูว่าอันไหนคนไหนรวยคนไหนที่จะแบบมี connection ที่ดีจะทำให้ชีวิตเขาอะสบายอะไรแบบเนี้ยนะ เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่สามเหรียญกับไพ่ เก้าเหรียญ ก็คือเขาอยากหา shortcut นะ หาทางลัดที่ว่าจะทำยังไงให้ชีวิตเขาดีขึ้น อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายทางคุณหรือว่าฝ่ายของคู่ของคุณน่ะที่ กำลังมีแผนการตรงนี้ คุณก็ต้องไปสำรวจดู เพราะว่าก็อย่างที่บอกอ่ะมันมีสองกรณี กรณีแรกคนที่อยากจะออกจากความสัมพันธ์เพราะ เอ่อเขารู้สึกว่ามันไม่มีความก้าวหน้าไม่เติบโตถูกเอาเปรียบอีกฝ่ายหนึ่งไม่รับผิดชอบไม่ทำหน้าที่ของเขา ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มองหาทางไปมองหา เอ่อความก้าวหน้าโดยที่ว่า ไม่คิดที่จะลงมือทำว่างั้นนะนะ สมมุติว่าถ้าเขาได้แฟนที่แบบขี้บ่นอย่างงู้นอย่างนี้ว่าไม่ช่วยอะไรนู่นนี่นั่นแทนที่เขาจะปรับตัวไม่อะ เขาก็บ่นมากเดี๋ยวฉันก็หาทางไปฉันมองหาคนใหม่หาคนที่ดีกว่าเธอ พูดมากอะไรประมาณเนี้ย นี่คือสไตล์ของคนที่ว่า เป็น พลังงานของไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ The Devil บวกกับพลังงานของไพ่สองเหรียญเนี่ยนะ หมายความว่าการที่ใครบางคนเนี่ยอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะเงินเพราะผลประโยชน์ แล้วก็ไม่ได้คิดที่จะช่วยหาช่วยสร้างส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็ตอนนี้ก็ทนไป จะออกก็ยังออกไม่ได้จะเลิกก็ยังเลิกไม่ได้เพราะว่า เอานะอย่างน้อยมันก็ช่วยค่าเช่าช่วยค่าอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่จะตัวเองจะมีเงินเก็บ มี เงินสำรองพอที่จะเอ่อ ออกจากตรงเนี้ยไปจากตรงเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นความคิดของ อีกฝ่ายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้ ทีนี้เนี่ย แล้วถ้ายิ่งแย่ไปกว่านั้นเนี่ยนะบางคนเนี่ย ถึงขั้นที่ว่า คุณจะได้รู้เลยอะว่าคู่ของคุณเนี่ย กรณีว่าถ้าเกิดคุณไม่เคยรู้มาก่อนหรือว่าคุณไม่เคยดูพวกไพ่ทาโร่คุณก็จะไม่ได้รู้หรอกว่าพฤติกรรมของเขาหรือความคิดของเขาอะออกนอกบ้านแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณได้ดูคลิปวิดีโอ เอ่อพวกทำนายไพ่ทาโร่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้ทันบ้างคุณก็จะไม่เสียใจมากเท่าไหร่ แต่กรณีบางคู่เนี่ย มันจะมีเรื่องเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกช็อกเลยอะว่า เอ่อ อาจจะเป็นทางเขาที่ว่าถ้าเกิดว่าเจอ คนที่ดีกว่าคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย จากที่ทนอยู่กันมานานเนี่ย เขาอาจจะบอกเลิกกับคุณหรือว่า ขอแยกทางไปเลยก็ได้ขอจบความสัมพันธ์ คือแบบที่ผ่านมาก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะกรณีว่าถ้าเกิดคุณก็ทนเขานะก็เห็นเขาไม่เป็นโลเป็นพายหรือว่าอะไรก็ ก็ไม่ไม่อยากจะพูดอะไรมากก็ทนทนกันไป แต่วันหนึ่งถ้าเขาได้ดีเขาเจอใครที่ดีกว่า เขาอาจจะมาบอกลาคุณเลยก็ได้นะ ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอ่ะ บางครั้งอ่ะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้ตัดสินใจเรารอว่าเออช่างมันปล่อยไปวันๆแต่บางทีเนี่ย มันก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรจะรู้อนาคตของตัวเองล่วงหน้าไว้บ้างมันก็ดี อันนี้ก็คือสิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นหรือกำลังเกิดขึ้นแล้วก็ได้ในความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในวันอังคาร ก็ขอให้คุณ มีสติกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมว่าถ้าคุณคิดว่า คลิปวิดีโอเนี้ยไม่ได้โลกสวย หรือว่าช่วยให้คุณมองเห็น ปัญหามองเห็นอนาคตข้างหน้าได้ทำให้คุณเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆได้เนี่ยขอให้คุณน่ะช่วยกด subscribe แล้วก็เก็บคลิปวิดีโอนี้ไว้เพราะบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่า YouTube เขาไม่ได้ ส่งคลิปวิดีโออันเนี้ยผ่านผ่านมาให้คุณเห็นนะนะผ่านหูผ่านตาอะไรเงี้ยคุณจะหาไม่เจอเลยเพราะว่าเขาก็มีคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เขาต้องการที่จะแบบโปรโมทอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ถ้าคุณไม่ได้เซฟไว้ก็จะจะจำไม่ได้อะแล้วก็จะลืมกันไปเลย ก็ขอขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้จนจบสวัสดีค่ะ